หนีห่าวครับท่านผู้ชม บรรยากาศยามเช้านะครับ ของ บ้านเข็กน้อย ครับ เห็นภูเขาไหมครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากครับเย็นสบายอาบน้ำตอนเนี้ยหนาวแน่นอน ก็จะพามาเก็บผ้าไปแล้วครับ ผมเดินขึ้นมาตั้งไกล ยามเช้าครับตอนนี้ยังไม่มีใครแหกขี้ตาตื่นครับท่านผู้ชม มีแต่ผมนะครับตื่นมาเข้าห้องน้ำ ก็เดินมาแล้วครับ พาชมบรรยากาศครับ ตอนเช้าจะมีหมอกนิดๆนะครับนะบนเขาตรงนู้น อันนั้นเขาไม่ใหญ่ครับเขาเล็ก เขาเล็กครับเขาไม่ใหญ่ อ่าก็มาดูครับบรรยากาศ ยามเช้าของบ้านเข็กน้อย อืม สังเกตไหมครับว่า พื้นที่เขาอะสะอาดขยะไม่ค่อยมี เดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม อ่าไม่มีอะไรมากเดินไป เนี่ยโอ้โหบรรยากาศยามเช้า อยู่ที่นี่นะน่าจะสุขภาพดีครับ เพราะเป็นชุมชนไม่ใช่ชุมชนเล็กนะครับเป็นชุมชนใหญ่ อ้าวเจอพระครับ อุ้ยนานๆเพิ่งเจอพระนะครับเดี๋ยวถวายปัจจัยสักหน่อย ครับ ไม่ได้เตรียมอาหารมาถวายปัจจัยแล้วกัน นิมนต์ครับ ครับนิมนต์ครับ ครับ
โอ้
ครับ
อ่า สุขีเทียงกายุโกภวะอภิวาทนาเทียเลสเนียจังวุธาปจา นิโนจัตตารโอธรรมาวาจันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ครับ
ค่อยชั่วหน่อยไม่ค่อยหนาว
ครับ อ่าสบายใจแล้วครับ ไม่ได้เอาข้าวของมาก็ถวายปัจจัยไปครับ เมื่อตะกี้นี้ลืมถอดรองเท้าครับเพราะตามหลักใส่บาตรเนี่ย ตัวเราจะต้องถอดรองเท้าครับไม่เหนือท่าน อ้อขอโทษด้วยครับ ผมลืมครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ยามเช้าไม่มีอะไรเลย เพราะยังไม่มีใครแหกขี้ตาตื่นกัน ครับ ให้ดูครับ โอ้รถคันนี้มาเร็วครับเก็บภาพไว้มาเร็ว โอ้โหช่วงโค้งขึ้นมาเร็วครับ ถ้าถ้ามันแหกโค้งมานี่ เต็มเต็มครับ อันนี้ครับ โรงเรียนเข็กน้อยครับ อืม ครับภายในโรงเรียนโอ้โหน่าเรียนมากครับ เรียนอยู่บนเขานี่บรรยากาศดีครับน่าเรียน เด็กๆที่นี่ก็ ชาวดอยครับ อืม ร้านค้าครับร้านทั่วไป เห็นด้านนู้นไหมครับมองด้านบนนะครับ โอ้โหน่าเป็นแบบบรรยากาศแบบ คล้ายๆจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ไม่ใช่ครับมันเป็นอากาศหนาว เห็นไหมครับ สินค้าเด็กราคาถูกโอ้มองไม่ชัดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดครับขายส่งสินค้า เช้าเมื่อวานผมมาซื้อไข่ไปครับ นี่ก็มีที่หยอดเหรียญนะครับซักผ้าหยอดเหรียญสำหรับพ่อค้าแม่ค้า อ่า มีร้านไก่ย่างครับแต่ไม่ใช่ห้าดาวแล้วครับ เป็นสี่ดาวครึ่งครับ ผมมโนไปเอง ด้านนี้ครับสวยครับเห็นวิวไหมครับ ตรงนี้ครับที่เมื่อวานผมถ่ายภาพนิ่งไว้ สวยครับบรรยากาศมีต้นไม้ใหญ่ แม่ แจ่ม ช่างแจ่มเหลือเกิน ก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อ่า ตลาดชุมชนครับแต่ก็พอหาของกินได้ ของกินของใช้ <coughs> นะครับมีเฉาก๊วยมีร้านน้ำ <coughs> ครับ มีร้านคอมนะครับแต่ไม่ค่อยเปิด อ้าวมาถึงหน้าบริเวณงานแล้วครับ มีโกเด้งโฮเด้งนะครับ โกเด้งนี่คือลูกชิ้นหมูโฮเด้งนี่คือ เอ้ยโฮเด้งคือลูกชิ้นหมูโกเด้งคือลูกชิ้นเนื้องัวแท้นะครับเขาบอกว่าแท้ ครับก็จะมีร้านขายของใช้ครับอยู่หน้างาน อืม อ่า เดินครับนี่บรรยากาศยามเช้า ร้านค้านี่ อันนี้ประตูสองนะครับตอนนี้รถเข้าไม่ได้แล้ว ร้านค้ามาลงแล้วครับ อืม นี่ช่วงนี้เป็นช่วงโค้ง สำคัญครับ โค้งลงเขา ครับ อันนี้ทางเข้าประตูหนึ่งครับ ประตูหนึ่งนะครับ ลูกค้าอ่า จะได้มันไกลครับตรงนู้น มันเป็นทางลงเขาแล้วขึ้นเนินครับทางออกของเข็กน้อย ครับผู้ชม นะครับ ผมเข้าร้านก่อน เดี๋ยววันพุธผมจะถ่ายบรรยากาศ ที่ชาวม้งแต่งตัวสวยๆให้นะครับ เพราะว่าวันนี้วันอังคารอยู่ร้านคนเดียวไม่สามารถเดินออกมาเพ่นพ่านได้ เดี๋ยวไม่มีคนขายของครับ อันนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับ เป็นคนแถวนี้ครับพื้นบ้าน ร้านค้ายังไม่เปิดครับ เพราะยังไม่มีใครแหกขี้ตาตื่น เราใช้ศัพท์บ้านๆนะครับ ไม่ต้อง อลังการมากศัพท์บ้านๆพอ สุขาครับ เป็นที่ทุกคนเข้าไปแล้วมีความสุขเวลาออกมาครับ สุขา เขาถึงชื่อว่าสุขาครับเข้าไป แล้วมีความสุขออกมาสุขา ถ้าใครเข้าไปแล้วไม่มีความสุขออกมาก็ไม่ใช่สุขาแล้วครับ ก็เดินมาทางนี้แล้วครับ เราก็จะเดินมาถึงใกล้ๆร้านผมแล้วครับ นะร้านเปิดแต่เช้าครับนี่ ทำไมต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าชาวม้งฮะ เขาจะเดินตลาดกันตอนเช้า อืมนี่นะครับ นี่คือดำครับไอ้ดำ ดำ แม่ จบการรายงานแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลยวันนี้ตอนเช้า